กูไม่ใช่ไททันที่มึงจะต้องมาฟันคอ
เข้าร่มสิ เข้าร่มเร็ว
ละ
มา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 ร่มเร็ว
มันไม่ยอมอ่ะ
เข้าร่มเร็วลูก แดดมันร้อน
เฮ้ยจะเบรก
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยว
จะลงละ
เออยิ้ม เออเออ เอออึบอึบ เออเออ อ่ะตายห่าแล้วลงไม่ได้เอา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 ลงไม่ได้เอาเอา มิกดึงไอ้สีเหลืองๆออกให้น้องดิลูก
ตีนมันติดปิ๊บ
เออมันเอาไอ้นั่นนะมันเอา เออยกล้อยกล้อ อ่ะลง
อาวุธได้
อึ๊บ
สองแบบ
ลงดิ
ดึมดึมดึม
ตากแดดร้อน
เต็ง
ไอพีม
ดึมดึม
กูจะสังหารเขา เอ้ยเจ็บ ฆ่าสังหาร
เข้าร่มสิลูก
ค่าสังหารอะไรเนี่ย เอาเลขหนึ่งมาทำไมเนี่ย
อะไร